ครับเข้ามาในภายในบริเวณ อ่า ปฐมเทศนา อ่าเข้ามาภายในบริเวณธัมมเมกขสถูป สถานที่แสดงปฐมเทศนาเป็นอีกหนึ่งสังเวชนียสถานที่ชาวพุทธ ควรมาสักการะครับ ตรงนี้เป็น ให้ดู ภายใน บริเวณครับ อ่ะดร.ครูบอกบอก
Los ladrillos de la terracota.
เอาฟังอยู่เนาะ
<laughs> ผมกระถาฟังคือกันนะ
ฟังอยู่เนาะ
<coughs>
ฟัง
นี่ครับ
การบรรยายของ
สถูปใหญ่ ผมกับประกาศบรรยายผมยันสี่พิษหม่อง <laughs> ผมยันท่วงพิษหม่อง
No templo, estufa, es sólido. Aquí no.
นี่นะครับแผนที่แผนผังสถานที่ครับ
Y ahora las cenizas está en el templo de Sri Lanka.
นี่
Y
เชิญด้านนี้นะครับมาเรามารวมกันตรงนี้
este mapa
เดี๋ยวจะค่อยๆพาชม แล้วก็ไป
el reliquias estupa
ไหว้พระพอไหว้พระจะได้จบเลย
y Dhamekha estupa
นะครับถ้าไหว้พระแล้วมาชมเนี่ยมันไม่ค่อยมี
y monasterio.
รสชาติเท่าไหร่
กุฏิหลังแรก
นะครับ
อ้าว
พระพุทธเจ้า
แล้วก็ไม่ได้เอาหนังสือมาด้วย
เราเดินเข้ามานะครับ จะมีวิหารทางด้านขวามือ
También el corredor del templo
แล้วก็ ตรงด้านหน้าของเราเนี่ยอยากชี้ให้เราได้รู้ว่าสถานที่ตรงนี้เมื่อก่อนคือป่าอิสิปตนมฤคทาย
sesenta era sesenta y
วัน
uno metros de alto.
ขึ้นอยู่กับเมืองพาราณสี
Ahora imaginamos.
ชื่อว่าสารนาถ
Y también aquí,
สาร นาถหรือว่า เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าสารังค นาถ
es de aquí se dice Buda
สารังคนาถแปลว่าป่า เป็นที่อาศัยของ
empezó la religión budista.
เนื้อ เนื้อทรายหรือเนื้อ กวาง
Por eso se conoce el Sarnath,
นะครับ อิสิแปล ว่าฤาษี
la madre del budismo.
ปัตตนะแปลว่าตก นะครับมริ คะนี่แปลว่าเนื้อทรายหรือกวาง
Nació de aquí la budismo. Y por, después
ทายะนี่แปลว่าให้ วันแปลว่า ป่า
del siglo tres antes de Cristo, el emperador Asoka
รวมแล้วอิสิ ปตนะมฤคทายวันเนี่ย แปลว่าป่าเป็นที่ให้อภัยทานแก่กวาง
un pilar construyó aquí tenía quince punto veinticinco metros de
ซึ่งเป็นสถาน ที่บำเพ็ญ
altura y llevaba cuatro leones.
ของพวกฤาษี หรือจะเรียกสั้นๆว่าป่าฤาษีตก
¿Sí?
สาเหตุที่เรียกว่าป่าฤาษีตก เพราะว่าบริเวณนี้
Que hemos visto en la parque de Tailandia.
เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์อยู่ใกล้เมืองพาราณสี ส่วนพวกฤาษีจะอยู่เขาหิมาลัย
También original.
ธรรมดาฤาษีที่อยู่เขาหิมาลัยเนี่ยเขาจะ
El pilar
ทานเฉพาะ
bajo de la
ผลไม้ ทานเฉพาะยอดใบไม้ ทีนี้ปรากฏว่าพอทานเข้านานๆเข้ามันขาดขาดแคลเซียม ขาดวิตามิน ต้องเหาะมาบิณฑบาต ในเมืองเพื่อให้ได้เกลือ คือความเค็มและได้พริกคือความเผ็ด บิณฑบาตเพื่อสะสมเกลือกับพริกพอสะสมเกลือพริกได้เสร็จแล้วก็จะกลับไปบำเพ็ญที่ป่าหิมพานต์อีกนะเพราะฉะนั้นเวลาฤาษีเหาะมาเนี่ยพอมาถึงป่าเนี้ยก็จะหล่นลง เขาเลยเรียกว่าชาวบ้านเห็นประจำเขาเรียกว่าป่าฤาษีตก ฤาษีถ้าเหาะมาตกปุ๊กฤาษีมาปุ๊กเพราะเพราะต้องมาลงที่นี่ก่อน
อ่า
หลังจากลงที่นี่แล้วก็เช้าค่อยออกหาบิณฑบาตสะสมเกลือกับพริก เพื่อ
ตั้งใจจอดไม่ใช่ล่วง
เออจอดครับจอดมาจอดสถานีจอดที่นี่ทีนี้ นะพอต่อมาสถานที่ตรงเนี้ยที่เป็นสถานที่สำคัญก็เพราะว่า เกี่ยวข้องกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สถานที่ที่เราเห็นเนี่ยจะมีที่สำคัญสำคัญอยู่นะครับถ้าดูตามแผนที่ของเขาที่เขียนอยู่เนี่ยมันก็สู้ดูด้วยตาของเราไม่ได้ที่เราเห็นวงวงเนี่ยครับ เอาเฉพาะที่สำคัญนะที่วงกลมเนี่ยชื่อว่าธรรมราชิกสถูป ธรรมราชิกสถูปเมื่อก่อนเป็นสถูปใหญ่เท่ากับสถูปนั้น <coughs> แต่เนื่องด้วยว่า ในยุคที่พุทธศาสนาเสื่อมสลายไปเนี่ย บริเวณนี้กลายเป็นที่รกร้าง เมื่อเป็นที่รกร้างเนี่ยไม่มีใครมาดูแลพระเจ้าเจตสิงห์ ผู้ครองเมืองพาราณสีในตำแหน่งพระเจ้าพรหมทัตเนี่ย <coughs> อยากจะได้ <coughs> อิฐจำนวนมากๆก้อนใหญ่ๆ อิฐจำนวนมากไปทำท่าน้ำลงอาบน้ำที่ แม่น้ำคงคา <coughs> ก็เลยสั่งให้อมาตย์
กินเฉยเลยนะ
อมาตย์คนหนึ่งชื่อชักคัดซิง
ให้แล้ว
ให้มาหา เอาอิฐ ก็เลยมาเห็นสถูปสองสถูปเนี่ยมันมีอยู่สองอันก็เลยรื้อเอาสถูปหนึ่งไป ไปทำถนนที่เมืองพาราณสี และไปทำบันไดลงท่าอาบน้ำที่แม่น้ำคงคาชื่อว่าท่าเจตสิงคาตยังอยู่ท่านั้นยังอยู่ เมื่อรื้อไปรื้อไปไปถึงจุดใจกลางของสถูปไปเจอผอบหินศิลา ผอบหินศิลาเปิดดูเป็นกระดูกอยู่ข้างใน และเขียนจารึกไว้ว่ากระดูกเนี้ยเป็นกระดูกของพระพุทธเจ้า พระเจ้าเจตสิงห์เป็นพราหมณ์เป็นฮินดู คติของพราหมณ์เมื่อตายแล้วต้องเอากระดูกไปลอยแม่น้ำคงคา พระเจ้าเจตสิงห์ด้วยความหวังดีต่อพระพุทธเจ้ากลัวว่าพระพุทธเจ้าจะไม่ได้ขึ้นสวรรค์ ก็เลยเอากระดูกไปลอยแม่น้ำคงคาที่ท่าน้ำเมืองพาราณสีพศสองสามสามเจ็ด ต่อมาที่นี่
พระเจ้าเจตสิงห์
พอถึงพศสองสามสี่สามนี่ คือห้าปีต่อมา นายดุลขานซึ่งเป็นคนงานลื้อเนี่ย พูดให้คนได้ยิน
งานความหวังดี
ว่าตอนที่ลื้อสถูปเนี่ยเจอผอบศิลา แล้วข้างในมีกระดูก ก็เลยเอาไปถวายพระเจ้าเจตสิงห์นักโบราณคดีคือเขาตามหาไอ้ผอบนี่อยู่แล้ว คือเขาขุดหาเพราะว่านั่นคือพระบรมสารีริกธาตุที่จะยืนยันความมีอยู่ของพระเจ้าก็เลยเข้าเฝ้าพระเจ้าเจตสิงห์ว่าจริงไหมที่ตอนรื้อสถูปเนี่ยได้ผอบจริงแล้วของในผอบล่ะกระดูกแล้วตอนนี้กระดูกอยู่ไหนเอาไปลอยคงคากลัวพระพุทธเจ้าไม่ได้
ขึ้นสวรรค์
ขึ้นสวรรค์
เพราะความหวังดีแท้ๆ
เพราะเพราะเพราะในจะเรียกว่าเป็นกระดูกของพระเจ้า นักโบราณคดีก็เลยว่ากระดูกลอยเนี่ยแล้วผอบเหลือไหมเหลือถ้าผอบเหลือก็ขอพระราชทานคืนแล้วตอนนี้ผอบอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เมืองโกกาตาที่เราลงเครื่องบินครั้งแรกอยู่ที่นั่นผอบยังอยู่แต่กระดูกถูกลอยไปแล้วเพราะนั้นลอยลอยน้ำที่แม่น้ำคงคาเนี่ยเราไม่ใช่ไปลอยบูชาแม่น้ำคงคาอย่างเดียวยังมีพระธาตุของพระเจ้าในแม่น้ำคงคาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อรื้อแล้วเนี่ย ก็เหลือแต่ฐาน พอบูรณะก็เห็นแต่ฐานเลยจากนี้ไปที่เป็นสี่เหลี่ยมที่มีคนยืนอยู่เนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยมโค้งเนี่ยอันนั้นคือที่เก็บเสาของพระเจ้าอโศก ซึ่งล้มลงหักเป็นสี่ท่อนห้าท่อนท่อนหัวอยู่ในพิพิธภัณฑ์วันนี้มันศุกร์ปิดเข้าไม่ได้อ่าส่วนท่อนที่เหลือก็อยู่ที่นั่นมีจารึกของพระเจ้าอโศกด้วยเลยมาหลังใหญ่ๆนี้คือกุฏิหลังแรกของพระเจ้าเรียกว่ามูลคันธกุฎีพรรษาแรกพระเจ้าจำพรรษาที่นี่ เป็นพรรษาแรก อ่าเลยจากสถูปนะครับไอ้ที่เราเห็นเป็นโครงสร้างทั้งหมดนี่คือวิหาร หลังใหญ่ๆหลังใหญ่
นี่นี่หลังใหญ่ๆ
เนี่ยทางขึ้นสองคนกำลังกำลังถ่ายรูปอยู่คือทางขึ้นเดี๋ยวพูดเสร็จเนี่ยผมจะพาเดินไปดูพอเดินไปดูก็จะบอกให้ดูจะได้ไม่คือคือพูดครั้งเดียวแล้วก็เลยจากนี้ไปนะครับมันจะเป็นทางลึกไปถึงสถูปพยศะพยศะที่หนีจากบ้านออกมาที่มาเปล่งอุทานน่ะที่นี่วุ่นวายเนาะที่นี่ขัดข้องเนาะนะ แล้วเจอพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าที่นี่ไม่ขัดข้องที่นี่ไม่วุ่นวายก็แสดงธรรมให้ฟังจนกระทั่งได้บรรลุ นะจนกระทั่งได้บรรลุธรรม นะจนจนกระทั่งว่าได้บรรลุธรรมนะครับอ่าเพราะ
หืม อ๋อ